ทำอย่างนั้นไม่ถูกแต่ถ้าครูที่เขาแบบว่ามีจิตวิทยาโดยเฉพาะการการดูเด็กสอนเด็กเนี่ยเขาก็จะมองลึกเข้าไปว่าเด็กแต่ละคนเพราะว่าเด็กแต่ละคนที่มีพฤติกรรมแตกต่างกันนะมันมีมูลเหตุที่มานะและมูลเหตุที่มาหลักๆก็คือมันมาจากปัญหาครอบครัวนั่นแหละ เด็กบางคนทำไมก้าวร้าวที่ฉันเคยเห็นนะเด็กครูแบบถ่ายคลิปเด็กเด็กลงโซเชียลอ่ะคือเด็กก้าวร้าวเลยพูดคำหยาบอะไรแบบเนี้ย คือจริงๆถ้าเป็นครูที่แบบมีจิตวิทยาในการสอนเด็กอะไรเด็กอ่ะคุณต้องไปดูที่มูลเหตุจริงๆเพราะว่าเด็กก็คือผ้าขาวโดยเฉพาะเป็นเด็กเล็กอ่ะเด็กประถมประถมหนึ่งประถมสองเนี่ยเด็กเขายังไม่ไม่ อะไรอ่ะเด็กเขายังไม่ประสีภาษาหรอก ทุกพฤติกรรมทุกการกระทำที่แสดงออกอ่ะส่วนใหญ่มันมาจากครอบครัว มันเด็กขโมยขนมเนี่ยทำไมถึงต้องขโมย เออ ถ้าถึงกับขโมยได้เนี่ยก็แสดงว่าเด็กอยู่บ้านเนี่ย เอ่อ พ่อแม่ไม่มีเงินหรือเปล่า อะไรหรือเปล่าใดๆหรือเปล่าเนี่ยมันก็ต้องไปไปดูที่มูลเหตุอ่ะ เออไม่ใช่แบบทำร้ายทุบตี เออเดี๋ยวกูเอาไอ้ไอ้นี่ลงหลุมก่อนไอ้ไอ้วายวายเนี่ยแต่ถามตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้เปรตเนี่ย อืมไปอยู่ในหลุมซะมึง ตั้งแต่เมื่อวานนะขนมหนึ่งชิ้นเออใช่แค่ขนมหนึ่งชิ้นเองทุกคนกดตะกร้าสั่งปลาหน่อยนะคะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทานเห็นข่าวสิงโตหลุดไหมเห็นเป็นสัตว์ที่ไม่ควรเลี้ยงไม่ควรมีใบอนุญาตให้เลี้ยง เพราะว่ามันเป็นสัตว์อันตราย สัตว์สิงโตเอยเสือเอยอะไรเอยใดๆอ่ะมันไม่ควรให้เลี้ยงกันง่ายๆนะ คือควรอนุญาตให้เฉพาะกรณีที่เป็นสวนสัตว์เป็นฟาร์มเป็นสวนสัตว์ที่เขามีระบบดูแลความปลอดภัยที่แน่นหนาแต่ว่าถ้าเป็นแบบคนทั่วไปอ่ะถ้าเป็นแบบคนทั่วไปไม่ควรให้เลี้ยงนะดิฉันว่ามันอันตราย โดยเฉพาะบ้านที่แบบเป็นบ้านจัดสรรหรือบ้านที่ไม่ต้องเป็นบ้านจัดสรรหรอกเป็นบ้านที่มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย และคุณไม่ได้มีระบบการดูแลที่มันปลอดภัยอย่างเงี้ยมันอันตราย มันอันตรายไปเลี้ยงได้ไงงงเหมือนกันนะ ปลาได้มาแล้วต้องใส่เวฟก่อนกินใช่ไหมคุณคิมปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟก็ทานได้ทันทีแต่ถ้าอยากทานอาหารร้อนๆก็แนะนำให้อุ่นแต่อุ่นแป๊บเดียวพอนะปลาสุกแล้วชิ้นใหญ่มากนี่ให้ดู ชิ้นใหญ่มากปลาชิ้นใหญ่มากจริงๆเนี่ยให้เทียบกับหน้าเลยกดตะกร้าได้เลยนะคะ กดตะกร้าได้เลยปลาอินทรีแดดเดียว อ่าสั่งใน TikTok นะ ส่งไวนะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีนะคะกดตะกร้าได้เลยขอบพระคุณทุกคนค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะขอออเดอร์แรกนะคะออเดอร์แรกให้หน่อยค่ะแม่ไปขอออเดอร์แรกให้หน่อยนะคะเปิดบิลให้หน่อยไปขึ้นฮอตยี่สิบหกแล้ว ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานนะคะไป เปิดบิลให้หนูหน่อยเปิดบิลให้หนูหน่อยไป เปิดบิลให้หนูหน่อย หมายถึงปลาเหรอคะ โอ้ย กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะไปแม่ไปขอตะกร้าแรกนะ หนึ่งพันสองร้อยท่านหนึ่งพันสองร้อยท่านขอตะกร้าแรกนะคะปลาอินทรีแดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็มนะปลาแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทานนะจ๊ะไปกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยออเดอร์แรกมาแล้วขอบพระคุณจ้า ออเดอร์แรกมาแล้วขอบพระคุณจ้า หมายถึงปลาเหรอคะ สิงโตตอนเด็กๆก็ดูน่ารักแต่พอโตมาแล้วมันอันตรายใช่ใช่ มันเป็นสัตว์ดุร้ายแล้วพลังมันเยอะ พลังมันเยอะสัตว์พวกนี้ โอ้โหอย่าว่าแต่สิงโตเลยเลี้ยงหมาพันธุ์ดุดุนะถ้ามันดุขึ้นมามันยังแบบมาเวลามันกัดมันกัดคนแปลกหน้าเอ่ยอะไรเอ่ยนะบางทีมันบาดเจ็บสาหัสเลยนะพวกแบบพวกหมาพวกพิษบูพวกนู่นพวกนี่อ่ะ นี่ไม่ต้องพูดถึงสิงโตเลยซึ่งมันมีทั้งแรงกัดและมีพลังมหาศาลนะ โอ้น่ากลัวเลี้ยงได้ไง มันไม่เชื่องหรอกสัตว์พวกนี้มันไม่เชื่องหรอกค่ะมันมีสัญชาตญาณสัตว์ป่า มันมีสัญชาตญาณสัตว์ป่า กดตะกร้านะคะสั่งปลาอินทรีแดดเดียวไปทานกันก่อนนะคะคุณพี่จ๋าไป ร้องเพลงค่ะสั่งแล้วค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะอุดหนุนหน่อยเนี่ยทอดใหม่ๆเลยอันนี้เป็นแพ็คใหม่ๆที่เพิ่งเอามาเลย แดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานค่ะสวัสดี หนึ่งพันสามร้อย ท่านสวัสดีค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลยขอบพระคุณค่ะขึ้นฮอตสามสิบสองแล้วนะ ไปคุยกันเมาส์มอยกันไปยามบ่ายแล้วก็อุดหนุนสินค้าด้วยขึ้นฮอตสามสิบสองแล้วค่ะ ยอดขายเก้าร้อยหกบ้านแล้วไปขอสัก หนึ่งพัน บ้านในตอตอนะคะกับปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานเออ <laughs> นะไปสี่ร้อยยี่สิบเก้า สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทกดตะกร้าได้เลยสั่งเมื่อวานได้วันไหนจ๊ะสั่งในไหนคะ สั่งแล้วจ้าขอบคุณค่ะไปหนึ่งบ้านหนึ่งใจกันไปนะคะนี่หนึ่งพันสองร้อยท่านเห็นไหมล่ะ เข้ามาแบบ เข้ามาดูเข้ามาชมกันอ่ะสามบ้านและช่วยกัน สามออเดอร์แล้วค่ะก็ขายไปอย่างเงี้ยแหละค่ะคุณขาปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานเออ ไป TikTok ส่งวันนี้ค่ะถ้าสั่งเมื่อวานวันนี้ส่งค่ะเด็กแพ็คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เข้ามาเอาพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑล ส่งไวนะคะสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เฉพาะในตอตอได้ยอดออเดอร์หนึ่งร้อยห้าสิบบ้านได้โควต้าไม่ใช่ยอดออเดอร์ได้โควต้าหนึ่งร้อยห้าสิบบ้านฉะนั้นใครอยากได้ปลาอินทรีแบบที่ทานเร็ว ให้สั่งจากใน TikTok นะจ๊ะ เก็บเงินปลายทางไม่ได้จ้าแม่เพราะว่าสินค้ามันเสียหายเพราะว่ามันเป็นสินค้าพร้อมรับประทานมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เป็นของที่มันแบบ ที่มันแบบตีกลับมาแล้วมันอยู่ได้อะนะอันนี้ก็ขอนิดนึงขายของกินที่มันพร้อมทานแบบเนี้ยมันมีถ้ามันมีคนแบบไม่รับสินค้าสินค้าตีกลับปุ๊บเสียทันเสียเสียทันทีเลยดิฉันไม่สามารถเอาไปขายต่อได้แล้วนะ ปลาส่งไปส่งมาส่งกลับ สินค้าเสียหายฉะนั้นถ้าไม่ลำบากลำบากเกินไปก็ ก็ ช่วยกดตะกร้าหน่อยนะคะสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านจ้ะและขอบคุณสำหรับ สามหมื่นห้าพัน ใจในตอนนี้นะจ๊ะบ่ายสองกดตะกร้าได้เลยห้าบ้านหกบ้านมาแล้วออเดอร์ขึ้นเร็วนะ ยอดขายเก้าร้อยกว่าบ้านแล้วนะคะในตอตอขายเองคนเดียวด้วยนะจ๊ะบอกแค่นี้แหละ เออว่าถ้าไม่อร่อยจริงไม่ขายดีขนาดนี้นะจ๊ะในตอตอ กดตะกร้าได้เลยปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานจ้าพร้อมทานสะดวกดีใช่ไม่ต้องไปอุ่นไม่ต้องไปเวฟถ้าพี่จะอุ่นนะคะแนะนำให้ใส่ไมโครเวฟหรือหม้อละหม้อไร้น้ำมันได้หมดเลย หรือจะไปทอดซ้ำก็ได้แต่ย้ำว่าปลาสุกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลาสุกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟทานได้ทันทีสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนอยู่ออฟฟิศคอนโดห้องแถวห้องเช่าที่ มีปัญหาเรื่องกลิ่นนะอันนี้ไม่ต้องไปลำบากเลยประหยัดเวลาด้วยแล้วก็อร่อยด้วย เป็นเมนูที่ จะทำให้คุณพี่แบบเจริญอาหาร เจริญอาหารนะคะบอกก่อนแค่นั้นแหละ อืมนะ ไปอ่ามาแล้วค่ะอีกหนึ่งออเดอร์หกบ้านแล้วนะคะหกบ้านเจ็ดบ้านแล้วแม่มา คุยกันได้นะคุยกันได้นะเมื่อกี้เหมือนที่มีคนถามเรื่องครูเนาะเศร้าใจเหมือนกันนะ เศร้าใจเหมือนกันนะกรณีเรื่องครูทำร้ายเด็ก ครูเองก็ต้องมีวุฒิภาวะ แต่ <laughs> ครูยังไม่มีวุฒิภาวะเลยอะ แล้วก็เป็นครู ครูวัยรุ่นด้วย เป็นครูวัยรุ่น อืม นะไม่ควรให้เกิด ไม่ควรให้เกิด มันหมดยุคแล้วการใช้การใช้ความรุนแรงในการอบรมสั่งสอนนะนะคะดิฉันรู้สึกถ้ามันสมควรแก่เหตุไม่มีปัญหาหรอก นะและวิธีการสอนเด็กอะมันวิธีการสอนเด็กด้วยการทำโทษมันทำได้หลายอย่าง ฝึกเขาสอนเขาเหมือนสมมติว่าเออเราเห็นว่าเด็กคนนี้ชอบมีพฤติกรรมแบบมือไว ชอบชอบหยิบของหรือขโมยของโดยไม่ขอก่อนอย่างเงี้ยวิธีใช้จิตวิทยาในการสอนเด็กก็คือต้องสอนให้เขารู้ว่าถ้าอยากได้อะไรหนึ่งต้องขอหรือถ้า อยากได้ก็ต้องแบบว่า อะไรอะ ทำงาน แลกเอาก็ให้เขาช่วยงานเล็กๆน้อยๆให้เขารู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าคุณอยากได้ของของคนอื่นนะคุณก็ต้องแบบ ทำงานถึงจะได้อย่างนี้หรือไม่ก็ถ้าเป็นเด็กเล็กเกินไปก็ต้องแบบต้องขอก่อนต้องอะไรก่อน อืม นะ เออแกะซองกินชิ้นเดียวแล้วจะเก็บไว้อีกต้องทำยังไงใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะแบ่งทานได้เลยก็คือพี่ตัด พี่ตัดซองอย่างนี้ใช่ไหมพี่ตัดซองใช่ไหมพี่ก็เอาออกชิ้นหนึ่งแล้วพี่ก็พับเก็บ ไม่มีกลิ่นนะคะไม่ต้องกลัว ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะไม่ต้องกลัวเลยปลาหอมมากใส่ตู้เย็นแทบไม่มีกลิ่นเลย เก็บในซองแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็พับมุม พับมุม แล้วพี่ก็เอาใส่ไว้หรือถ้าใครมีกระอับ มีกระปุก <laughs> มีกระอับบ้านดิฉันเรียกกระอับมีกระอับใส่พี่ก็เอาปลาแกะออกทั้งหมดเลยแล้วก็ใส่กระอับไว้กระอับที่มันเก็บกลิ่นนะเวลาใส่ตู้เย็นควรมีนะ ควรมีนะเวลาใครที่แบบเก็บของในตู้เย็นน่ะ ควรมีกระอับสำหรับแยกของเพื่อไม่ให้ตู้เย็นมันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ แยกอ่าผักใส่อันนี้เนื้อสดโดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นพวกเนื้อสดหรือว่าเป็นเป็นเนื้อที่ปรุงแล้วทอดแล้ว แต่ทานไม่หมดอะไรไม่หมดอย่างเงี้ยก็ใส่ เก็บไว้แล้วก็แบ่งออกมาทานได้อะไรได้ก็จะประหยัดเงินนะสี่ชิ้นเนี่ยถ้าคนเดียวดิฉันว่ากินได้สี่มื้อเพราะชิ้นใหญ่มากจริงๆชิ้นเท่าฝ่ามือเลยนะ ดิฉันขายของเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะตรงปกไม่จกตาชิ้นเท่าฝ่ามือเลย ชิ้นเท่าฝ่ามือจริงๆชิ้นใหญ่เอาเนี่ยสี่ชิ้นน่ะเท่ากับหน้าดิฉันน่ะ <laughs> เนี่ยเอาให้ดูเลยเนี่ยว่ามันใหญ่มากมันใหญ่จริงๆมันใหญ่จริงๆขายของคือไม่เอาเปรียบหรอกลูกค้าได้ไปมีแต่บอกว่าชิ้นใหญ่ คุ้มมากสั่งแล้วต้องสั่งอีกบางคนสั่งสี่รอบห้ารอบสั่งให้แม่ทานให้ยายทาน ให้คนที่บ้านทาน อยู่ได้เป็นเดือนนะคะอยู่ได้เป็นเดือน กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลยสิบเอ็ดบ้านแล้วขอบคุณค่ะแป๊บเดียวสิบกว่าบ้านแล้ว แป๊บเดียวสิบกว่าบ้านแล้วค่ะอืม ถือว่ารวดเร็วขอบคุณคุณย่าน้องเจเจนะคะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ ส่งของขวัญให้ได้นะคะอืม ใจดีก็ส่งของขวัญมาแต่วันนี้แดดฉ่ำมากแดดแบบเป็นมิตรกับปลามากเลยวันนี้โอ้ยตากตากปลาคือแบบว่า แห้งเร็วแห้งไวอ่ะวันนี้ทอดเยอะด้วยนะคะวันนี้ทอดประมาณ หกร้อยออเดอร์ ทอดเยอะ สี่ชิ้นถุงละสี่ชิ้นมันเป็นเงินอะไรสี่ชิ้นถุงละสี่ชิ้นมันเป็นเงินกี่บาทสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะที่กรุงเทพไม่มีแดดเออเมื่อวานฝนก็ตกเมื่อวานที่ไปบุรีรัมย์ฝนตกทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นเช้ามาตั้งแต่เก้าโมงฝนตกจนถึงบ่ายโมง ออกจากกรุงเทพก็ยังมีปล่อยๆอยู่นะพอมาพ้นไปโคลงโคราชแล้วฝนถึงหยุด ฝนตกช่ำเลยเมื่อวานฝนก็ตกรสชาติอร่อยค่ะรสชาติมันจะเหมือนเรากินแบบปลา ปลาทอดน้ำปลา ปลาอินทรีมันจะเป็นปลาที่มันมีเนื้อเนื้อปลามันจะหอม เนื้อปลามันจะหอมมีความอร่อยโดยตัวของเนื้อปลาอยู่แล้วนะคะเนื้อปลาอินทรีนะใครเคยกินปลาอินทรีจะรู้ว่าปลาอินทรีจะเป็นเนื้อปลาที่มันมีความหอมอร่อยกด